มาท่านผู้ชมเรามาตามล่ามหาเทพตัวนี้กันต่อละหลังจากที่ว่ามันปั้นดินมาใส่กับกระชากวิญญาณช่างสายล่าดูท่านผู้ชมโคตรแสบเจ้าตัวนี้ท่านผู้ชมแล้วมันโคตรรู้ท่านผู้ชม <laughs> ดูมันท่านผู้ชมโอ้โหอย่างนี้ไม่ยอมครับผมเนี่ยวันนี้ช่างมาเจอตรงนี้ผมลอยปัญหากินอยู่ใกล้ๆกันเลยนะท่านผู้ชมช่างมาดูปุ๊บตรงเนี้ยมันมีรอยทางขึ้นนะผมเนี่ยรอยหญ้าแหลกๆลื่นๆขึ้นไปด้านบนนะผมเนี่ยอ้าวตรงนี้มันเป็นหัวปวดผม ดูกันอีกฝั่งหนึ่งนะนี่ท่านผู้ชมช่างให้ดูนะตรงนี้นี่รอยทางนี่วิ่งกันแบบลื่นเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยต้นหญ้านี่พับติดดินเลยเอาละท่านผู้ชมมันไม่ค่อยชัดท่านผู้ชมนะล้วงให้ดูหน่อยนี่เลยท่านผู้ชมเอาช่างเลยจัดตรงทางลงนี่เลยนะผมนะเสียบกับกระชากวิญญาณช่างสายล่าแล้วช่างก็จะเอาเหยื่อปูนะครับผมเนี่ยเอาปูขึ้นไปวางไว้ข้างบนกับข้างล่างนะผมนะเรียกให้มันมานะผมเนี่ยมันวิ่งวนแถวนี้โดนแน่ท่านผู้ชมฉีดน้ำหอมช่างสายล่าเข้าไปท่านผู้ชม <laughs> วันนี้แกเสร็จแน่ท่านผู้ชม สำหรับหน้างานเรานะครับผมเนี่ย ผมบอกเลยสวยงามเลยครับผมนะลุ้นเลยท่านผู้ชมให้มันมาท่านผู้ชมนะเฮ้ ต้นหญ้าขยับแฮะท่านผู้ชมเอา มันได้กินน้ำหอมช่างสายล่าแล้วท่านผู้ชมนะมันมาแล้วท่านผู้ชมมันมาด้านล่างก่อนนะท่านผู้ชมนะดูนะมันทางว่านะมันมาทางซ้ายท่านผู้ชมนะมันมามันค่อยๆแอบท่านผู้ชมมหาเทพตัวนี้อย่างแสบเลยนะดูมันไม่ได้กัดง่ายๆนะผมนะตัวนี้มันระวังตัวสุดๆท่านผู้ชมวางตัวระบบระดับร้อยกันเลยท่านผู้ชมนะดูมันเอาเหยื่อตัวนี้ขึ้นไปกินท่านผู้ชมนะมันเอาไปกินแล้วท่านผู้ชม <laughs> เอาไม่เป็นไรท่านผู้ชม ดูมันท่านผู้ชมมันกินเหยื่ออย่างเดียวพอมันกลับมากัดกล้องช่างอีกท่านผู้ชมนะเฮ้ยตัวนี้ดูมันดีนะกล้องช่างตัวนี้แข็งแรงแล้วผมเนี่ยดูท่านผู้ชมกัดกล้องเสร็จแล้วท่านผู้ชมเนี่ย ดูมันวิ่งออกทางฝาท่านผู้ชมนะเอาลงวิ่งลงวิ่งลงวิ่งลงแล้ววิ่งขึ้นท่านผู้ชมมันไม่ยอมลงมันวิ่งไปเจอกับท่านผู้ชมดูมันถอยท่านผู้ชมเนี่ยไอ้ตัวนี้ไอ้แสบท่านผู้ชมมันบอกมันเคยเจอเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมเอาละท่านผู้ชมนี้ทีนี้มันจะต้องเข้ามากินปูตรงนี้นะท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> ดูมันท่านผู้ชมมันจะกล้าเข้ามากินไหมท่านผู้ชมเนี่ยฮะใจดีสู้เสือแล้วท่านผู้ชม <laughs> เข้ามาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องทำให้มันไว้วางใจกันก่อนนะท่านผู้ชมคืนนี้นะท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> ดูซิว่ามันจะรู้ไหมท่านผู้ชมนะมันกินปุ๊บเดี๋ยวมันวิ่งลงมาปุ๊บก็เป๊ะเข้าปากบาลเลย <laughs> เอาท่านผู้ชมให้มันกินก่อนนะท่านผู้ชมนะ มันดูมันระแวงนะผมนะหนูมันรู้นะผมตัวนี้นะ <laughs> ตรงนี้มีคนเขามาเคยมาดักผมนะแล้วมันหลุดไปได้นะครับผมเนี่ยมันกลายเป็นมหาเทพเลยท่านผู้ชม <laughs> เอาดูมันตอนนี้มันกินอย่างอร่อยอร่อยฮะตอนนี้มันกินหมดแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยเหลือ มันเหลือเศษอยู่หน่อยๆนะท่านผู้ชม ยังไงลงไหมลงไหมยังกินอยู่นะท่านผู้ชมนะยังกินอยู่ยังกินอยู่ <laughs> เอา มันบอกเอาไงวะเฮ้ย อันตรายเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มันกับกระชากวิญญาณช่างสายล่า <laughs> เมื่อวานนี้เราทำลายไปแล้วถ้าเราลงไปนี่ตุยแน่เลย อย่างนี้ไหนแหงนดูเลยดิชัดไหมโอ้ชัดเลยท่านผู้ชม <laughs> มันไม่ยอมลงท่านผู้ชมไอ้ตัวนี้มันสุดยอดจริงๆนะท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหผมบอกเลย <laughs> เจ้าตัวนี้เดี๋ยวช่างต้องจัดอาวุธหนักๆมาใส่ให้มันเลยท่านผู้ชมเนี่ยเอาตัวนี้เราต้องตามกันต่อผมนะสำหรับน้ำหอมช่างสายล่านะผมนะกับกระชากวิญญาณช่างสายล่านี่ผมบอกเลยถ้ามันเข้าไปนี่ผมบอกเลยไม่มีเหลือนะครับผมนะสนใจทักแชทเพจช่างสายล่ามาได้เลยผมนะเดี๋ยวเจ้าตัวนี้ช่างต้องมาตามมันก่อนมาต่ออีกครับผมนะเอาโอเคผมสวัสดีครับ